ขันการแข่งขันวันนี้ไม่ได้แปลว่าใครแพ้ชนะ แต่มันบ่งบอกถึงว่าวันนี้เราต้องปรับปรุงตัวเองในตรงไหนบ้างนะครับผมต้องแก้ไขตัวเองจุดไหนบ้าง มื้อนี้ FC กับหูละว่า เอ๊ะ เราขาดตกบกพร่องตรงไหน บ้านฮักแต่ละกลุ่มควรจะปรับปรุงตรงไหน และศิลปินตัวเองด้วยควรจะปรับปรุงตรงไหน
ต้องบอกว่าธุรกิจทุกธุรกิจในสมัยนี้นะคะในสังคมออนไลน์แบบนี้หรือว่าในสังคมไหนก็แล้วแต่ในปัจจุบันนี้นะคะ อาศัยการต้องบอกว่าการทำธุรกิจทางออนไลน์ รวมไปถึงการขายของปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกธุรกิจไม่ว่าจะใหญ่แค่ไหนจะเล็กแค่ไหน ก็อาศัยการค้าขายขายของฉะนั้น ถ้าน้องมีวิชาเหล่านี้ติดตัว ถ้าน้องมีสามารถ ทำยอดหรือค้าขายได้ค้าขายเป็นก็จะดีกับตัวน้องๆด้วย
ครับ
นะคะ รวมไปถึง ผู้สนับสนุนใจดีแบบนี้ของเราก็จะอยู่กับเราในปี ต่อไปด้วยนะคะเซ็นเป็นปีที่ 2 นั่นเองขอเสียงปรบมือให้กับพี่เล็กค่ะ
ส วัสดีครั
และต้องบอกนะคะว่าอย่างที่บอกไปว่าพี่เล็กแบนโซนนะคะก็คืออยู่กับบอสอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมไปถึงค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
บ ครับ ครับ
ตั้งแต่ก่อนเกิด EP
ครับ
1ถูกต้องไหมคะอยู่
และก็ยังอยู่คงยงกระพัน
ใช่จนไปถึงเดี๋ยวต่อปีที่ 2 แล้วนะคะ ซึ่ง ต้องบอกว่าระยะเวลาตลอด 1 ปีกว่าที่ผ่านมานะคะ มีพี่เล็กให้อะไรเยอะแยะมากมายกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาก พาเราไปทำกิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายที่เราไม่เคยทำที่เราไม่เคยไปนะคะ แล้วก็ ทั้งหมดทั้งมวลคือ ทรัพย์และกำลังทั้งกายทั้งใจทั้งเงินที่พี่เล็กลงมากับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะ แต่บางครั้งบางอย่างเวลาโตเกียวมิวสิกหรือลูกๆทำอะไรผิดพลาดไปนะคะ หรืออาจจะ ล่าช้า อาจจะทำงานให้พี่เล็กได้ไม่เต็มประสิทธิภาพในบางอย่างนะคะ ถือโอกาสวันนี้ก็ขอโทษนะคะ ขอโทษพี่เล็กด้วย ก็ผ่านอะไรมาเยอะใช่บอส
และเป็นโอกาสดีที่เราจะสวัสดีปีใหม่
ค่ะ
นะครับผมในเทศกาลสงกรานต์ของไทยบ้านเรานะครับผมอ่ะแล้วทีมงานเรา
ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คนหนึ่งในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะที่อยู่กับเราตลอด
เดี๋ยวเรียนเชิญ นะครับผมพี่เล็กนะครับผม
เชิญเลยนะคะ เชิญเลยนะคะ
บอกได้เหรอ
นะคะ ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะที่
ผู้ใหญ่ก่อนไหม
บอสฝั่งนี้เลยค่ะ
บอสเขาเรียกก่อนบอสทำก่อน เดี๋ยวขออนุญาตจากบอสบิ๊กก่อนนะครับผม
นะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีนะคะ ในวัน ขึ้นปีใหม่ไทยนะคะที่จะได้รดน้ำดำหัวนะคะ ทั้งสวัสดีปีใหม่ทั้งอวยพรนะคะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ของเราที่ร่วมสนับสนุนแล้วก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกมาโดยตลอดนะคะ โดยเฉพาะพี่เล็กแบนโซนนะคะ โอ้ยขอบคุณที่เอ็นดูโตเกียวมิวสิกแล้วก็เอ็นดู ศิลปินของเราด้วยนะคะ ค่ะ
มา แล้วก็บอสด้วยนะคะโอเค บอสก็ขอเนี่ยทะลุ100 ล้าน เดือนนี้นะคะ เดือนนี้100 ล้านเลย
ค่ะ ขอให้ยอดขายปังๆทั้ง แบรนด์โซรวมไปถึงนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะคะจากงานหลายๆคนหลายๆเอาขันมาค่ะแม่ขันมา ไปต่อเลยไปถือไว้อันนี้ก็ได้ว่าต้อง ขอแก้วอีกได้ปะค่ะขอแก้วอีกแน่ นะคะ ปังๆดังๆกันทุกคนนะคะสำหรับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก รวมไปถึงแบรนด์โซของเราด้วยนะคะมือนี้นะคะกะ ให้การสนับสนุนอย่างสูงมากๆนะคะกับพี่เล็กแบรนด์โซของเรานะคะ หลายคนอาจจะได้ยินพี่เล็กแบรนด์โซพี่เล็กแบรนด์โซนี่แหละค่ะไม่ค่อยออกกล้องนะคะวันนี้บังคับนะคะวันนี้เรียนเชิญบังคับนะคะให้ได้ เห็นหน้าค่าตากันนะคะ
ขอแก้วเพิ่มหน่อยนะคะ สาดมาเลยลูกเอาแก้วมาเอาแก้วมาต่อกัน
นะคะ
มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ก็เป็นอีก มือหนึ่งมือดีของเฮานะคะที่มือนี้ได้ ใกล้ๆกับวันสงกรานต์วันสงกรานต์ถึงวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะคะจะผ่านมาแล้วนะคะก็ ยังมีวัน นี้ที่ เราได้ กันระลึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ระลึกถึงผู้มีพระคุณนะคะ บ่ว่าเพิ่นสิอายุเท่าใดบ่ว่าเพิ่นสิ เป็นไผมาแต่ไสเนาะเพิ่นกับ มีบุญมีคุณพาเราทำการทำงานพาเรามีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงพี่เล็กแบนโซนะคะ ครูบิกกี้ด้วย คุณแม่ด้วยแม่ห้างหลังบ้านด้วยนะคะ แม่ห้างหลังบ้านนี่มาเป็นทีมนะคะวันนี้ อีกและอีกหลายๆคนนะคะที่วันนี้อาจจะไม่ได้มานะคะที่สปป.ลาวกับเรานะคะแต่ว่า ก็ระลึกถึงทุกความช่วยเหลือทุกความสนับสนุนนะคะ รวมไปถึง ผู้สนับสนุนในทุกๆสินค้าทุกๆแบรนด์ด้วยนะคะที่สนับสนุนเข้ามาโดยตลอดนะคะบ่ว่าจะเป็นแบรนด์ใดบ่ว่าจะเป็น บุคคลใดนะคะที่เคยผ่านร่วมกิจกรรมผ่านร่วม งานนะคะกับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกทุกคนคือฟันเฟือง ที่สำคัญนะคะที่ นำพาโตเกียวมามิวสิกมาถึงวันนี้ปีกว่าแล้วนะคะแล้วก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆรวมไปถึงวันนี้นะคะเป็นวันดีพี่เล็กบอกแล้วว่าต่อสัญญา ขอต่อสัญญากับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการนะคะ ก็เป็น อีกหนึ่งภาพบรรยากาศ เฮาอยู่ขอนแก่นกับบ่ได้มีเวลาเนาะอยู่ค่ายกับบ่ได้มีเวลา รดน้ำดำหัวนะคะสำหรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บริหารนะคะค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก รวมไปถึงพี่เล็กแบนโซนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะ ขอให้อยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆมีสมาชิก ขึ้นมาเยอะๆแต่อย่าหายไปเอา <laughs> โอติ นะคะก็ขอให้ ร่ำให้รวยให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพ โอ้ย กาซิดาอัน ออกไม่กับบ่ขึ้นนะมันคำดามันแห้งอยู่ในสมองว่าหันเย็บสมุยสนอก บางอันนี้เขาคนหนึ่ง นะคะเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ นะคะ อยู่ด้วยกันแบบนี้นะคะอบอุ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกรวมไปถึงผู้สนับสนุนใจดีของเราอย่างแบนโซเราด้วยนะคะ ครูบิกกี้ด้วย เขียนบทเขียนอย่างกะให้อายุยืน เขียนไปหลายๆเรื่องอย่าฝ่าเขียนอัน หน่อยเรื่องเขียนไปหลายๆเรื่อง ไม่ต้องกับยูส่วนไปก่อนหาศาสตร์วัดหาอันธรรมาสก่อน นะคะอย่าฝ่าอัน ไปใส่นะคะ รวมไปถึงแม่ตะโปนนะคะแม่แซมมี่ด้วยนะคะป๊าด สาม พังสามเชือกนะคะเรียงกันเลยนะคะเอาร่วมมาเลย <laughs> ด้วยรักและเคารพนะนี่ด้วยรักและเคารพ นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็เป็นอีกภาพหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะให้ นี่ล่ะเพื่อนว่าเป็นความทรงจำดีๆเวลามีอย่างทุกของมองใจกันเวลามีอย่างบ่พอใจกันให้นึกฮอดแต่เรื่องดีๆบ่แม่นนึกแต่คำจมคำด่าบ่แม่นนึกแต่คำปล่อยคำนั้นบอกไผนี่ ปล่อยไปกับบ่แม่นว่าปล่อยเอาซะแก้ใจสูบ่เฮ็ดผิดกับบ่มีไผปล่อยสูคันสูเฮ็ดดีมิแต่ว่าเลิศเลิศเลิศ หรือว่าปล่อยแต่เอา กับประกาศแล้วเพื่อนให้เป็นพิธีกร กะยามันเงียบ โอ้ยไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากค่ะโอ้ย นะคะ ก็ให้อยู่แบบนี้กันไปนะคะ มี สืบทอดลูกหลานแพร่ออกมาหลายๆนะคะ แม่คิงมาแม่คิงมา อ๋อแม่คิงอยู่หัวแล้วนะคะ นะคะ เขาหังบอดีอยู่แม่อะไรอันบอบี้หรือได้รุ่นนั้น ค่ะ คำคูณนะคะ
ปีใหม่นะคะแม่ดี
ลูกก็เป็นลูกคำลูกคูณ
ยังบ่ดีก็บอกกระสอน
เออ เอา
หน่อยมันสิย่าน
สิอันนี้กัน เออ
ขอบคุณที่คอยบอกคอยเตือนคอยสอนนะคะ
อุ๊ย โอ้ยอีนี่ก็ได้ กูคือเท่าแท้
แข็งแรงเฮงๆรวยๆปัง
จ้า